สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบจะมาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าในการก่อสร้างองค์สมเด็จพระนเรศวรมีความสูง 109 เมตรนะครับ
ครับผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนายถวันเมืองช้าง ผู้ที่เริ่มโครงการลานอิสรภาพสร้างไว้ก็จะไม่หยุด
คาดว่าไว้ประมาณ
ตั้งไว้ที่3 ปีครึ่งประมาณ
3 ปีครึ่งนะครับ ก็เราก็จะ เห็นองค์สมเด็จพระนเรศวรองค์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ 109 เมตรนะครับผมนะครับ อันนี้คือขนาดรองเท้านี่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ องค์ แรกนะครับ จะเป็นองค์สมเด็จพระนเรศวร ทรงพระง้าวนะครับ นี่นะครับ ความสูง องค์สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพมาดูองค์สุดท้ายนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์แบบทรงพระแสงนะครับ ปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงนะครับ ผม นี่นะครับ สูงแบบเดียวกับสองพระองค์แรกนะครับ ผม นี่นะครับประมาณ30 เมตรได้ครับสูงมากนะครับ